สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสมการกำลังสองนะคะ สมการกำลังสองนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็อยู่ รู้จักกันอยู่ในรูปของลักษณะของพหุนามนะคะ รูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดี่ยวนะคะ ก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะ เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวนะคะ ก็คือตัวเลขทั่วๆไปนะคะ และ a ไม่เป็น0นะคะ คือมีค่าไม่เท่ากับ0สัมประสิทธิ์ก็คือจะต้องมีค่าเป็น 1 หรือมากกว่า 1 ขึ้นไปนะคะ วิธีการแก้สมการกำลังสองมีหลายวิธีนะคะ วันนี้จะนำเสนอในการแก้สมการกำลังสองโดยการ แยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ แยกตัวประกอบของพหุนามมาดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1เขาบอกว่าจงแก้สมการ x กำลังสองลบ 3x เท่ากับ0นะคะ อันนี้เราจะสังเกตว่าสมการนี้ มีลักษณะ อยู่ในรูปทั่วไปแต่ว่า ค่า c หรือว่าค่าคงตัวเนี่ย เป็น0นะคะ ตอนนี้มี2พจน์ขึ้นมาเป็น2พจน์สามารถแยกตัวประกอบได้ง่ายๆนะคะ โดยการ ดึงตัวร่วมหรือว่าแยก factor นะคะ เพราะฉะนั้นจาก x กำลังสองลบ 3x เท่ากับ0เนี่ย เราสามารถดูตัวร่วมของ ทั้ง2ตัวนี้ว่าอะไรเป็นตัวร่วมของทั้ง2ตัวนี้ นั่นก็คือ ตัวแปร x นะคะ เราก็สามารถที่จะดึง x ออกมานะคะ เราก็จะได้ x วงเล็บ x ลบ3เท่ากับ0นะคะ เมื่อเราแยกแล้วนะคะ แยกตัวประกอบออกมาแล้วเป็นกำลังหนึ่งนะคะ เราก็จะได้2กรณีที่เกิดจากการคูณกัน นั่นก็คือ x กรณีที่ x เท่ากับ0นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ หรือ x ลบ3เท่ากับ0นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น เราก็จะได้ x เท่ากับ0 1ค่า หรือ อีกค่าหนึ่ง x ลบ3เท่ากับ0ดังนั้น x อีกค่าหนึ่งก็เลยมีค่าเป็น x เท่ากับ3นั่นเองนะคะ อันนี้คือการ แก้สมการกำลังสองโดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ กรณีที่เป็นค่า c เป็น0นะคะ x เท่ากับ0หรือ x เท่ากับ3ตัวอย่างที่2แก้สมการของ x กำลังสองลบ 5x บวก6นะคะ เราสามารถแยก ตอนนี้มีทุกพจน์ครบเลยนะคะ เราก็ดูว่าตัวอะไรเอ่ย หรือว่าจำนวนใดที่คูณกันแล้วได้ พจน์หลังก็คือค่าที่เป็น 6 นะคะ คูณกันได้ 6 นะคะ บวกหรือลบกันเนี่ยได้พจน์กลางก็คือลบ5นะคะ อาจจะเป็น6 1นะ6 1 ได้ 6 หรือ 3 2 ก็ได้นะคะเรามาดูว่าจะเป็นค่าไหน ถ้า 6 1 6คูณ1ได้ 6แล้วตัวหลังเนี่ย เนื่องจากคูณกันแล้วได้ค่าเป็นบวกใช่ไหมคะ ค่าเป็นบวกก็จะได้ 2 กรณีก็คือบวกทั้งคู่กับลบทั้งคู่นะคะ ถ้ากรณีที่ 1 เป็น 6 กับ 1 แล้วใช้การบวกทั้งคู่ 6 บวก 1 ไม่ได้ลบ5นะคะ ค่าบวกทั้งคู่ไม่สามารถที่จะได้พจน์กลางก็คือลบ5นะคะลบ6กับลบ1ก็ไม่ได้ลบ5ดังนั้นที่เป็นไปได้ก็คือ 3 กับ 2 แน่นอนนะคะเราก็มาดูว่าได้ factor ก็คือ x ลบ3กับ x ลบ2นะคะ เท่ากับ0นะคะลบ3กับลบ2คูณกันได้6บวกกันแล้วได้ลบ5เพราะฉะนั้นเราก็ได้ x ลบ3เท่ากับ0อีกกรณีหนึ่งก็คือ x ลบ2เท่ากับ0นะคะ เราจะได้พจน์แรกก็คือ x มีค่าเท่ากับ3หรือ x เท่ากับ2นั่นเองอันนี้เขียนสรุปไว้นิดนึงว่าดังนั้นนะคะ x เท่ากับ3หรือ x เท่ากับ2นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่3จงแก้สมการ x กำลังสองลบ18 x กำลังสองเท่ากับ18มีพจน์แรกและมีพจน์สุดท้ายนะคะ พจน์แรกและพจน์สุดท้าย เวลาแก้สมการนะคะ เราจะต้องจับทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ไว้ซ้ายมือ และทำให้เครื่องหมายเท่ากับด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็น0ดังนั้นเราก็จะได้ย้าย 18 มา ก็จะเป็น x กำลังสองลบ18เท่ากับ0ทีนี้ลักษณะของรูปแบบมันไม่มีพจน์กลาง มันมีพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายนะคะ ดังนั้นมันจะอยู่ในรูปของลักษณะของผลต่างกำลังสองนะคะ ผลต่างกำลังสอง มีพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายนะคะ นั่นหมายความว่าเราต้องรู้ว่าตัวหลังเนี่ยเกิดจากอะไรยกกำลังสองนะคะ 18เนี่ยไม่มีอะไรยกกำลังสองเราได้ 18 เพราะฉะนั้นติดรากนะคะ เราก็จะได้พจน์หน้าก็คือ x กำลังสอง พจน์หลังก็คือ square root 18 นะคะ ยกกำลังสองเท่ากับ0นั่นเองนะคะ เราก็จะแยกได้ บวกวงเล็บ1 x ลบ18 x ลบ square root 18 กับ x บวก square root 18 นะคะ ได้บวกวงเล็บ1แล้วก็ลบวงเล็บ1นะคะ นั่นหมายความว่า x ของเรา ดังนั้น x ก็มีค่าเท่ากับ บวกลบ square root 18 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงแก้สมการของ x ลบ6ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ2ย้าย2มา ให้ขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเป็น0นะคะ ย้าย2มาก็ลบเท่ากับ0ลักษณะเดียวกันเลย เป็นลบนะคะ เป็นลบที่อยู่ระหว่างกำลังสอง ตอนนี้ใช้ผลต่างกำลังสองแต่ว่า 2 ไม่มีอะไรคูณกันหรือว่ายกกำลังสองแล้วได้2 ดังนั้นก็จะติดรากนะคะ เราก็จะได้ x ลบ6ทั้งหมดกำลังสองลบ square root 2 ใช่ไหมคะ ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ0นั่นเอง แยกมาเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งนะคะ ดังนั้น เราก็จะได้ x ลบ6ลบ square root 2 กับ x ลบ6บวก square root 2 นะคะ ได้บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งนะคะ ดังนั้น เดี๋ยวต้องจับเท่ากับ0ด้วยนะคะ เดี๋ยวได้สองกรณีนะคะ หรือ x ลบ6บวก square root 2นะคะ เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ก็จะได้เท่ากับ 6 บวก square root 2 ใช่ไหมคะ กับ 6 ลบ square root 2 นั่นเองนะคะ ได้2ค่านั่นเอง ตัวอย่างที่ 5 จงแก้สมการ 2x กำลัง2บวก 5x ลบ3เท่ากับ0อันนี้มีสัมประสิทธิ์มากกว่า1นะคะ หน้าตัวแปรของ x กำลังสองเนี่ย มีสัมประสิทธิ์เป็น2นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็แยก factor ปกตินะคะ อะไรคูณกันได้2 ก็แน่นอน 2 กับ 1 แน่นอน ก็น่าจะเป็น 2x นะ กับ x พจน์หลังพจน์สุดท้ายเป็น 3 จำนวนที่คูณกันแล้วได้ 3 ก็คือ 3 กับ 1 แต่การวางตำแหน่งเราก็ต้องดูว่าพจน์กลางเนี่ย เป็น 5 นะคะ พจน์กลางเป็น 5 ดังนั้นตรงนี้สามารถแยกได้เป็น 1 กับ 3 ใช่ไหมคะ เราก็ลองวางดู วางตำแหน่งนะคะ ใส่เครื่องหมายคูณกันได้ลบ 3 เห็นไหมคะ ก็แสดงว่าเครื่องหมายจะต้องเป็นบวกอันนึง ลบอันนึงนะคะ แต่ใส่บวกตรงไหนลบตรงไหนดูตรงกลางด้วยว่าตรงกลางเนี่ยเหลือบวก 5 นะคะ บวก 5 เพราะนั้นเครื่องหมายลบก็น่าจะใส่ตรงนี้ เครื่องหมายบวกใส่ตรงนี้นะคะ ได้ 1x ลบ x กับบวก 6x นะคะ ก็จะเป็นบวก 5x นะคะ อันนี้ได้ลบ x เนาะ อันนี้ได้บวก 6 นะคะ 6 ลบ x 6x ลบ 6 ลบ x นะคะ ได้ 5x ใช่ ถูกต้อง แยกตัวประกอบถูกต้อง ดังนั้น เราก็จะได้ 2x ลบ 1 เท่ากับ 0 นะคะ หรือ x บวก 3 เท่ากับ 0 ดังนั้น x เดียวเท่ากับ 1 ส่วน 2 นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือ x เท่ากับลบ 3 นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการแยกตัวประกอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวในกรณีที่เป็นใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยนะคะ สามารถทบทวนได้อีกนะคะ หรือว่าจะหาเพิ่มเติมจากในเว็บ หรือว่าในหนังสืออื่นๆได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ